ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทปี46นะครับ ให้ราคาสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่ก็มี EP 237 นะครับ238 239 240 241 242 243 244 245 246 247 และ 248 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ นะ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับทางช่องทางไลน์ของเรานะครับ สงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดรับซื้อตามรายการก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วง แนะนำวันนี้นะครับ นะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญนะครับหายากนะครับ เหรียญหายากและมีราคาเล่นหานะครับ นั่นก็คือเหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาท รัชกาลที่9นะครับ ปกติธรรมดาแล้วเหรียญ2บาทรัชกาลที่9นี้นะครับสีเงินนะครับ จะมีด้วยกัน3พ.ศ.นะครับ นั่นก็คือปี48 49 50นะครับ นะแต่เหรียญนี้นะครับ นะเป็นปีพ.ศ. 2559 นะครับ ที่เป็นสีเงินนะครับที่เป็นสีเงินนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับเป็นเหรียญที่หายาก นะครับ เพราะว่าผลิตมาแค่3ปีพ.ศ.นะครับ เหรียญนี้เกิดจากการผิดพลาดนะครับนะ เกิดจากการผิดพลาดนะ ได้ปั๊มพ.ศ.ผิดนะครับ นะบนเหรียญสีเงินนะครับ นะ จึงทำให้มีราคาเล่นหากันนะครับ นะ ทางช่องของเราก็เคยทำการเปิดรับซื้อนะครับ นะครับ เหรียญนี้มีราคานะครับค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับ นะ ราคาเล่นหากันก็ เกือบเกือบหมื่นนะครับเกือบเกือบหมื่นนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ทางช่องของเราเคยประกาศรับซื้อถึง 5,000 บาทนะครับ นะ หรือพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมีการปั๊มพศผิดนะครับ นะ การปั๊มพศผิด บนเหรียญสีเงิน นะบนเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันได้เลยนะครับ หรือสงสัยอย่างไรนะครับ ทักทายมาสอบถามได้นะครับทางไลน์นะครับ ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาไหมนะครับ นะแปลกอย่างนี้มีราคาไหมแปลกอย่างนี้เล่นหากันหรือยังนะครับ นะเรายินดีให้ข้อมูลนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญ1บาทนะครับ นะ เหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับ นะ ผมได้ทำการรับซื้อมาจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นะ มี FC นะครับพบเจอเหรียญ1บาทที่เป็น เนื้อทองแดงนะครับที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับ ราคา 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท นะครับ นะ จึงนำมานะครับวันนี้จึงนำมาให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับ แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ถ้าหากพี่น้องนักสะสม นะท่านใดนะครับ พบเจอเหรียญนะครับ ที่มีลักษณะเนื้อทองแดงลักษณะแบบนี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นปีพศใดนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นปีพศใดนะครับ นะ เรารับซื้อนะครับ นะให้ราคา 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ นะให้ราคา 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ก็คือปีพศ 2546 นะครับ 46 นะฮะ ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับทางช่องของเรานะครับประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ ทุกปีพศนะครับทุกปีพศ ที่มีลักษณะเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ นะ เหรียญนี้นะครับไม่ใช่เกิดจากการผิดพลาดนะครับ นะไม่ได้เกิดจากการผิดพลาด เหรียญนี้เป็นการตั้งใจผลิตนะครับ ตั้งใจผลิตมานะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับวุฒิสมาชิกนะครับ หรือผู้นำประเทศนะครับ นะ ผู้มีความสำคัญนะครับ ในหน้าที่การงานของประเทศนะครับ นั่นก็คือเหรียญ MTO นะครับเป็นเหรียญ MTO นะครับ เหรียญลักษณะนี้มีด้วยกัน3เนื้อนะครับ นะ มีเนื้อทองคำนะครับ นะเนื้อเงินนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับ เราเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่8ริ้วนะครับจากเชิงเทรานะครับ ได้ส่งมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับ นะ ก็ต้องขอบอกพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ คลิปรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับเรายืนยันนะครับถ้าท่านมีเหรียญตามภาพตามคลิปนะตามที่เราประกาศรับซื้ออยู่นะครับ เรารับซื้อจริงนะครับ นะยืนยันรับซื้อจริงนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กันด้วยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ทุกคนทุกท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ